แหมแต่ว่าในพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษจะเรียกว่าเป็นเทคนิคหาเสียงหรือเปล่าล่ะที่คุณทักษิณลงพื้นที่ไปปราศัยแล้วก็ฟาดฝั่งของพรรคภูมิใจไทยอ่ะหนักมากเลยอ่ะ
ครับ อืม อืม
นะคะแล้วก็พูดถึงกระทรวงต่างๆการทำงานที่มีปัญหานะ แต่แหมมันก็อดคิดไม่ได้นะท่านผู้ชมเพราะว่าพรรคภูมิใจไทยเขาก็เป็นพรรคร่วมอ่ะถึงแม้จะเป็นการแข่งขันกันในทางการเมืองแต่ต้องเล่นกันแรงขนาดนี้เลยเหรอ
ใช่ อืม
คุณทักษิณต้องเล่นใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอ
ครับ
วันนี้เฟิร์นก็เลยมีโอกาสได้คุยกับนักวิชาการด้านการเมืองนะคะที่ไปเก็บข้อมูลเกี่ยวกับการเลือกตั้งท้องถิ่นนี่อาจารย์สติธรธนานิธิโชตินะคะจากสถาบันพระปกเกล้าก็ถามอาจารย์ว่าอาจารย์เนี่ยเขาก็ตั้งข้อสังเกตกันนะว่าทำไมคุณทักษิณถึงต้องเล่นใหญ่ขนาดนี้เนี่ยแล้วยุทธศาสตร์ในพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษด้วย
อืม อืม
มันเกี่ยวอะไรกับพรรคภูมิใจไทยหรือเปล่าหรือกระแสของพรรคภูมิใจไทยเขามาแรงจนคุณทักษิณกลัวหรือเปล่า
อ๋อ
อาจารย์บอกว่าไม่แปลกเลยเพราะว่าภูมิใจไทยเขาก็น่ากลัวจริงๆอะ
หมายถึงพื้นที่นี้เลยนะ
พื้นที่เนี้ยอาจารย์บอกว่าภูมิใจไทยเขาก็น่ากลัวจริงๆแล้วถ้าคุณทักษิณไม่เล่นใหญ่แบบนี้นะเดี๋ยวเพื่อไทยเนี่ยจะลำบาก
อ่าสูสีอืม ครับ อืม
อาจารย์บอกแบบนี้เอาลองไปฟังเต็มๆกันดูหน่อยนะคะอาจารย์วิเคราะห์ให้ฟังบอกว่าสนามการเลือกตั้งจังหวัดศรีสะเกษต้องใช้ยุทธการไล่หนูตีงูเห่าภาคสอง เพราะว่าจังหวัดศรีสะเกษเป็นจังหวัดที่พรรคเพื่อไทยเองก็มองว่าแพ้ไม่ได้เหมือนกันถ้าเกิดท่านผู้ชมได้ฟังนายกทักษิณพูดนะคุณทักษิณจะบอกว่าสูสีนะพื้นที่ศรีสะเกษเนี่ยนะคะอาจารย์ยอมรับว่าคู่แข่งค่ายน้ำเงินเขาก็น่ากลัวจริงๆเขาเป็นแชมป์เก่าในพื้นที่เป็นสายแข็งด้วยถ้าเราย้อนกลับไปดูการเลือกตั้งสนามใหญ่เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จำนวนสสที่พรรคเพื่อไทยถึงจะได้เยอะแต่ได้มาเนี่ยก็ไม่ง่ายเลยอาจารย์บอกว่าเรียกว่าเป็นหืดขึ้นคอทีนี้ถ้าเกิดเราไปวิเคราะห์เชิงพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษศรีสะเกษเนี่ยอยู่โซนอีสานใต้แล้วฐานของสีน้ำเงินเนี่ยเขาแข็งแรงอยู่แล้วเพราะเมืองหลักเขาคือจังหวัดบุรีรัมย์ใช่ไหมคะทีนี้พอจากบุรีรัมย์เขาก็ขยายอิทธิพลมาทางฝั่งสุรินทร์ขยับมาทางศรีสะเกษเป็นสนามที่พรรคเพื่อไทยมาชนกับสีน้ำเงินแบบจังๆเลย
อืม
นี่เลยเป็นเหตุผลที่ทำให้คุณทักษิณต้องฟาดไปที่ภูมิใจไทยหนักมากเพราะถ้าไม่ฟาดหนักเพื่อไทยนี่แหละจะลำบากเองเป็นกลยุทธ์ที่คุณทักษิณใช้เพราะว่าพรรคภูมิใจไทยก็เป็นพรรคร่วมรัฐบาลด้วยอาจารย์สติธรบอกว่า คุณทักษิณและพรรคเพื่อไทยอาจจะต้องการแสดงให้เห็นว่าตอนนี้เพื่อไทยคือแกนนำในการตั้งรัฐบาลนะนายกก็อยู่กับเรานะเหมือนต้องการจะส่งสัญญาณไปให้ภูมิใจไทยได้ฟังว่าคือถ้าเกิดคุณ เล่นใหญ่กลับมามั่งเหมือนกันเนี่ย ฝั่งของเพื่อไทยเขามีอำนาจในการปรับครม.เขาโยกย้ายกระทรวงได้นะเพราะอย่าลืมว่ามหาดไทยอยู่ในมือของภูมิใจไทยนะ
เออ
อะลองฟังในมุมนี้ดูค่ะ
อ๋อ ก็สังเกตเถอะจริงๆก็ฟาดมาเรื่อยๆนะ เออคือคือตั้งแต่เชียงใหม่โอเคชนกับพรรคประชาชนอาจจะไม่ต้องได้ฟาดแรงมากแต่ว่าเริ่มแรงๆเราเห็นอะเชียงราย
อ๋อ
อันนี้ก็มีคราบใครสีน้ำเงินเป็นคู่แข่งอยู่
ค่ะ
แล้วพอยิ่งสนามอีสานอะหลักๆที่คุณทักษิณลงเนี่ยก็คือชนน้ำเงิน แบบจังๆทั้งนั้นเลย
ค่ะ
นะครับถ้าไม่ฟาดหนักมันก็ลำบากนะ
มันกลายเป็นว่าคือไม่ดูเหมือนอ่ะถ้าจะเข้าใจว่าเป็นเทคนิคหาเสียงแต่คือเล่นจี้ไปกระทรวงที่
อือฮึ อ่าอ่า
ภูมิใจไทยอยู่ทั้งนั้นเลยอ่ะ
ก็ก็ก็อันนี้ก็ไปอีกแท็กติกหนึ่งเพราะว่าเป็นพรรคร่วมรัฐบาล ความเป็นความมีอำนาจเหนือของเพื่อไทยในในในระดับรัฐบาลน่ะก็คือเป็นหัวหน้าแกนนำจัดตั้งรัฐบาล
ค่ะ
แปลว่าโอ๊ยนายกอยู่พรรคเรานะ
อ่า
เราสามารถขยับปรับครม.เนี่ยได้นะคือโดยโดยอำนาจในทางการน่ะในทางกฎหมายอ่ะเออเพราะฉะนั้นก็อาจจะต้องเล่นใหญ่
อ๋อ
ข่มไว้หน่อย
อ๋อ
อ่า แต่ว่าพอเป็นระดับพื้นที่จริงมันก็อีกเรื่องนึง
ค่ะ
คือคือเขาก็ต้องทางทางนู้นเขาก็ต้องประเมินเองว่าเขากลัวไม่กลัว
อืมอาจารย์คิดว่าเขากลัวไหมคะ
ก็ไม่น่าจะกลัว
อาจารย์บอกว่าคิดว่าทางนู้นเขากลัวไหมล่ะอาจารย์บอกเขาก็ไม่น่าจะกลัวเหมือนกัน
อ๋อไม่
ทางทางเพื่อไทยเขาเล่นใหญ่ไงแต่ภูมิใจไทยเขาก็ไม่ได้กลัวในเชิงพื้นที่อ่ะ
เออ ก็ไม่มีใครกลัวใครเหรออย่างนี้ใช่ไหมก็ต้องสู้เต็มที่
อืมเพราะ สายน้ำเงินเขาก็สายแข็งอ่ะอยู่ในพื้นที่ทางอีสานใต้นะคะ
อืม ครับ
ทีนี้อาจารย์บอกว่าถ้าเกิดเราย้อนไปดูข้อมูลการเลือกตั้งเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะคะในช่วงเวลานั้นนะพรรคเพื่อไทยก็ชนะแบบแลนสไลด์เลยเพราะว่ามีคุณยิ่งลักษณ์เป็นแคนดิเดตนายกเป็นตัวชูต่อมาปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า มีการเลือกตั้งนายกอบจ.ทีนี้ในพื้นที่ภาคอีสานช่วงเวลานั้นสสที่สอบตกก็มาลงสนามท้องถิ่นแล้วก็รักษาฐานที่มั่นในสนามนายกอบจ.เอาไว้ได้อันนี้หมายถึงฝั่งภูมิใจไทยนะจนกระทั่งมาถึงการเลือกตั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ภูมิใจไทยเขาก็ใช้โมเดลการผูกโยงกับบ้านใหญ่ที่เขาสะสมกำลังมาเรื่อยๆอ่ะมันเริ่มออกดอกออกผลแล้ว
อืม
อาจารย์บอกว่าเราถึงได้เห็นสสในเขตพื้นที่ภาคอีสานเยอะขึ้นเรื่อยๆแล้วก็ต่อยอดมาจนถึงการเลือกตั้งปี หกหก คือที่เล่าให้ฟังเนี่ยเพราะว่าท่านผู้ชมจะได้เห็นภาพว่าทำไม การเมืองท้องถิ่นเครือข่ายของบ้านน้ำเงินเนี่ยเขาถึงแข็งแรงขนาดนี้
อืม
ถ้านึกไม่ออกนะนึกถึงภาพสวในสภาสิ
อ๋อ
โมเดลเดียวกันเลย
เออ
คล้ายๆกันเลยทีนี้ถามอาจารย์ว่าแล้วอาจารย์ประเมินยังไงกับสนามศรีสะเกษนะคะเพราะว่าคุณทักษิณยังมองเลยว่าสูสีอาจารย์คิดว่าสูสีไหม
ครับ
อาจารย์บอกว่าก็เป็นอีกสนามหนึ่งที่คิดว่าน่าจะสูสีกันแหละแต่สูสีในระดับที่อาจารย์บอกว่าเป็นห่วงพรรคเพื่อไทยด้วยซ้ำนะเพราะคุณทักษิณไปออกตัวเยอะเดี๋ยวแพ้ขึ้นมาอาจารย์บอกหน้าแตกเลยนะ
โอ้ถ้าแพ้ก็ หน้าแตกอยู่นะคุณทักษิณเนี่ยโอ้โหเปิดใหญ่ขนาดนี้นะ
เออ พอฟาดฟาดเขาแรงมากนะคะเอาอีกสนามหนึ่งที่น่าจับตาก็คือที่จังหวัดปราจีนบุรี
อืม อ่า
สนามเนี้ยเพราะว่าเกิดเหตุการณ์ที่สจโต้งถูกสังหารในบ้านพักโกธรใช่ไหมแล้วพรรคเพื่อไทยเขาก็มาหนุนภรรยาของสจโต้งก็คือสจจอยทีนี้ก็มีการตั้งข้อสังเกตว่าเอ๊ะทำไมคุณทักษิณไม่ไปลงพื้นที่ปราจีนอ่ะ
ครับ เออ ไป แทบทุกจังหวัดเลยนะ แต่ว่าพื้นที่ปราจีนทำไมไม่ไป
ค่ะ อาจจะเป็นเพราะมั่นใจว่าจะชนะหรือเปล่าหรือมีนัยยะอะไรไหมคุณทักษิณถึงไม่ลง
มันมี มันมีมองได้สองทาง หนึ่งก็คือมั่นใจไม่ต้องไปก็ชนะกับสองคือไม่เอาแล้ว
อ่า ค่ะ ปล่อยใช่ไหม
<laughs> ปล่อยเท
ปล่อย ก็ก็ถามอาจารย์สติธรเหมือนกันอาจารย์คิดว่าคุณทักษิณคงมั่นใจว่าน่าจะชนะแบบนอนมา
อ่า อ๋อ ไม่จำเป็นต้องให้คุณทักษิณลงไปเอง
อ๋อเป็นเป็นคำตอบทางแรกที่ที่พี่ประวันบอกนะ
อ๋อ ครับ อืม
คือคู่แข่งของบ้านใหญ่ตระกูลวิลาวันตอนนี้ที่ส่งตัวแทนมาลงก็ไม่ได้เป็นสายตรงของโกธรไงฮะเป็นเพียงแค่คนในเครือข่ายเพราะฉะนั้นตอนนี้ภาพของตระกูลวิลาวันฝั่งโกธรเขาก็ถูกลดบทบาทลงแล้วสจจอยก็ได้รับการสนับสนุนจากคนของบ้านใหญ่ใครอ่ะฝั่งพะเยาอ่ะ
อ๋อ
ผู้กองธรรมนัสก็มางานศพจำได้ไหม
วันงานศพก็บอกก็จะสนับสนุนอยู่
มีใครอีกอ่ะน่ะคุณชาดาน่ะ
เออ ใช่
นี่นะคะทีนี้ฝั่งของโกธรเนี่ยพอมีคดีเรื่องสจโต้งอ่ะ ก็เลยทำให้กระแสบ้านฝั่งโกธรเนี่ยลดลงไปด้วยแต่อาจารย์บอกว่าพื้นที่ปราจีนเนี่ยก็ต้องจับตาด้วยนะเพราะว่าจากเรื่องคดีของของโกธรเนี่ยก็อาจจะทำให้คะแนนไหลไปที่พรรคประชาชนได้เหมือนกัน
อืม อ๋อ ก็มีส่วนเหรอ
ใช่ค่ะลองฟังดูค่ะ
อืม
สังเกตง่ายๆจังหวัดที่เพื่อไทยส่งเนี่ยอย่างเป็นทางการอ่ะ แล้วคุณทักษิณไม่ต้องไปปราศัยหรือไปทำอะไรเยอะเนี่ยแปลว่าค่อนข้าง มั่นใจแล้วก็นอนมาอยู่พอสมควรปราจีนก็เป็นหนึ่งในนั้นเพราะว่าเข้าใจว่าข้อมูลจากพื้นที่ก็รายงานมาตรงกันว่าไม่ไม่ได้น่ากลัวอะไรกับคู่แข่งอีกทีมหนึ่งที่เป็นเป็นคล้ายๆกับเป็นบ้านรองๆในจังหวัดนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เขาไปกังวลกับพรรคประชาชนซะอีก
อืม
นะครับเพราะว่า
ในปาจีนใช่ไหมคะอาจารย์
ในปราจีน
อืม
กับกับกระแสพรรคประชาชนซะอีกเพราะว่าคือคือมันเป็นอะไรที่มองไม่เห็นอ่ะแล้วเขาก็มีประสบการณ์อ่ะตอนการเลือกตั้งปีหกหกอ่ะปราจีนอ่ะเขาได้แค่สองเขต แล้วแพ้ไปเขตหนึ่ง แล้วก็เขตนั้นอ่ะเขาก็ยังรู้สึกว่าเอ้ยน่ากังวลว่าคะแนนของสีส้มจะมาแรงตรงนั้น นะครับ
แสดงว่าเรื่องของของเหตุการณ์เรื่องของโกธรเนี่ยมันกลายเป็นว่ามันไปล้มบ้านใหญ่เดิมได้เหรอคะอาจารย์
ก็ไปมันลักษณะว่าตระกูลตระกูลวิลาวัณย์น่ะก็อาจจะลดถูกลดบทบาทลง ก็ทำให้รอบนี้มันเลยไม่มีคนของตระกูลโดยตรงแต่ว่าสุดท้ายก็เป็นคนในเครือข่ายนั่นแหละที่ลงโดยเฉพาะฝั่งที่เป็นสจโต้งซึ่งเราก็ทราบดีว่าเป็นเป็นมือขวาของโกธรมาก่อนนั่นแหละ แล้วก็เราเห็นภาพอะจากงานงานศพอะว่าโอ้ ผู้ยิ่งใหญ่ ย่านภาคกลางและตะวันออกเนี่ยรวมตัวกัน
คุณชาดาคุณธรรมนัสก็ไปอืมอืม
ใช่รวมถึง คุณที่ทางมาจากชลบุรีด้วยใช่ไหมครับแปลว่าค่อนข้างจะมั่นใจได้ สีน้ำเงินสีแดงเขาไม่ได้แตกคอกันแถวนั้น นะครับ
ปาจีนเพื่อไทยมั่นใจได้ว่าน่าจะนอนมานะทีนี้เรามาไล่ดูภาคเหนือบ้างนะคะภาคเหนือในช่วงโค้งสุดท้ายเนี่ยจะเห็นคุณทักษิณ
อืม ครับ
จะไปลงพื้นที่หลายจังหวัดเชียงรายเชียงใหม่ลำพูนแล้วก็ไปไปซ้ำในบางจังหวัดอย่างที่เชียงใหม่ด้วยใช่ไหมคะ
อ่า ใช่
อาจารย์สติธรประเมินว่า ที่คุณทักษิณต้องลงพื้นที่ไปซ้ำคือมันมองได้สองทางนะคือหนึ่งคือคุณทักษิณต้องการที่จะตอกย้ำให้เห็นว่าเป็นพื้นที่ยุทธศาสตร์ที่เพื่อไทยต้องชนะเท่านั้นแล้วก็ต้องชนะแบบขาดลอยด้วยนะเพราะว่าทางเพื่อไทยเนี่ยเขาก็หมายมั่นปั้นมือให้ต่อยอดไปจนถึงสนามใหญ่การเลือกตั้งปี
อืม
เจ็ดสิบ ด้วยอย่างจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยคืออาจารย์บอกว่าคาดว่าเพื่อไทยเนี่ย น่าจะชนะแน่นอนไม่น่าจะเกมพลิกนะคะเพราะเป็นบ้านเกิดของคุณทักษิณแล้วจังหวัดเชียงใหม่พรรคเพื่อไทยก็เคยเสียหน้าเมื่อตอนเลือกตั้งปี หกหก มาแล้วให้กับพรรคประชาชนแต่คิดว่าการไปลงพื้นที่ซ้ำในช่วงโค้งสุดท้ายคุณทักษิณคงอยากจะให้คะแนนชนะแบบขาดลอยไปเลยอ่ะ
อืม
ก็เลยต้องไปซ้ำในพื้นที่เดิมส่วนจังหวัดเชียงรายโอ้จังหวัดเชียงรายนี่ก็ประมาทไม่ได้อาจารย์บอกว่ากระแสน้ำเงินเขามาแรง
ครับ
นะคะมีโอกาสที่เพื่อไทยจะพลาดได้เหมือนกันเพราะแชมป์เก่าเขาเป็นบ้านใหญ่อยู่สายน้ำเงินด้วย
อืม
อะลองฟังมุมนี้ดูค่ะ
ภาคเหนือก็แน่นอนซ้ำเนี่ยเชียงใหม่เชียงราย คือเชียงใหม่โอเควันนี้ค่อนข้างนอนใจว่ามีโอกาสชนะค่อนข้างสูงเพียงแต่ว่าเป็นจังหวัดบ้านเกิดเป็นจังหวัดที่เสียหน้ามากในการเลือกตั้งปีหกหก อยากจะชนะแบบหล่อๆ
อืมเอาแบบขาดลอย
อ่ะ เอาแบบขาดลอยนะส่วนเชียงรายยังมีโอกาสมีโอกาสมีโอกาสพลาดพลาดได้เหมือนกัน
เพราะกระแสน้ำเงินก็มาแรงนะอาจารย์
ใช่ใช่แล้วเขาเป็นทีมทีมแชมป์เก่าบ้านใหญ่ อ่ะมันน่ากลัวพอสมควร อันนี้ก็ต้องซ้ำหน่อยนะครับส่วนภาคอีสานก็เช่นเดียวกันเป็นจังหวัดยุทธศาสตร์ทั้งหมดนะครับหลายพื้นที่เนี่ยโอเค ชิงคืนมาได้ตอนเลือกตั้งปีหกหกแต่ว่าเพื่อความมั่นใจก็ขอพื้นที่สนามท้องถิ่นเอาไว้ตุนในกระเป๋าซะหน่อย นะครับก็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 หวังกวาดให้หมดอ่ะ
ค่ะ
คือวันนี้สิบสี่จังหวัดที่ส่งในนามพรรคอ่ะยังไงก็ต้องได้ทั้งหมด อ่ะแล้วจะมีบวกสองแซมแซมอ่ะอะไรเงี้ยก็ไปลุ้นกัน
คือในภาพรวมฝั่งของพรรคเพื่อไทยอาจารย์สติธรมองว่า สิบสี่ จังหวัดที่พรรคเพื่อไทยส่งผู้สมัครไปชิงนายกอบจนะคะน่าจะได้หมดแต่ว่าภาคอีสานก็ต้องไปลุ้นไปแข่งกับพรรคภูมิใจไทยเพราะว่าเป็นพื้นที่ของภูมิใจไทยเขาอาจจะบวกลบสองได้แต่ถามว่าจะมีจังหวัดไหนที่มีโอกาสจะพลิกไหมนะคะอาจารย์บอกว่า จังหวัดที่ฟันธงยากอ่ะคือจังหวัดที่มีทีมแข่งกันสามทีมอย่างสุราษฎร์ธานีอาจารย์มองมุมเดียวกับคุณเทพไทยเลยนะที่คุยเมื่อวานนี้อาจารย์บอกบ้านใหญ่เขาชนกับบ้านใหญ่ใช่ไหม
อืม อืม
พอบ้านใหญ่มาชนกันแล้วตัดคะแนนกันเองอ่ะ
เออ
พรรคประชาชนอ่ะตาอยู่อ่ะ
อ๋อ แต่อยู่จะมา
จะแทรกเข้ามาได้
มีโอกาสเลยอย่างงี้
อ๋อเพราะไปตัดคะแนนกันเองไงคะแต่อีกปัจจัยหนึ่งที่อาจจะทำให้เกมพลิกได้เหมือนกันก็คือกระสุนในพื้นที่
อืม กระสุนอีกแล้วนะ
กระสุนโค้งสุดท้ายเนี่ยน่าจะมาแรงรัวๆแน่ๆนะคะเพราะยังไงกระแสก็สู้กระสุนสำหรับการเลือกตั้งท้องถิ่นไม่ได้แล้วยังมีปัจจัยเรื่องการจัดการเลือกตั้งวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ซึ่งไปตรงกับวันเสาร์
เออ อ๋อ
ปกติต้องตรงกับวันอาทิตย์ใช่ไหมแล้วก็ถ้าเป็นสนามใหญ่เขาจะมีการเลือกตั้งล่วงหน้า
ครับ อืม
เรื่องเรื่องวันเลือกตั้งกับการเลือกตั้งล่วงหน้าเนี่ยจะทำให้พรรคประชาชนเสียเปรียบ
เพราะว่าไม่มีเลือกตั้งล่วงหน้า ไม่มีเลือกตั้งนอกเขต
ใช่
อะไรอย่างงี้
เพราะว่าสนามใหญ่รอบที่แล้วอ่ะ พรรคประชาชนเนี่ยเขาได้คะแนนมาจากการเลือกตั้งนอกเขตกับเลือกตั้งล่วงหน้าทั้งนั้นเลยนะ
ใช่แล้วก็พยายามจะบอกว่าควรจะเลือกวันอาทิตย์แต่สุดท้ายกกต.ก็บอกว่าวันเสาร์นั่นแหละนะฮะ
อืม
safe safe นะวันอาทิตย์เดี๋ยวมันเกินกำหนด
เออ save รัฐบาล save save ฝั่งรัฐบาลหรือเปล่า
ไม่รู้กกต.
บางคนก็ถามอย่างนี้นะ
บอก save กกต.เองนี่แหละนะเดี๋ยวจะมีปัญหาก็เลยเอาแบบนี้นะฮะเอาแต่เอาแน่นอนแล้วครับก็เดี๋ยวติดตามกันนะเพราะว่าคุณทักษิณนะจะไปช่วยเพื่อไทยเนี่ยเน้นๆเชียงใหม่เชียงรายเดี๋ยวรอดูแล้วก็พรรคอื่นๆด้วยนะสู้กับพรรคประชาชนด้วยนะครับ
<laughs> เออ ค่ะ อืม